ให้รถกระจกลงทั้งสี่บานรถกระจกลงทั้งสี่บาน จากนั้นซ้าย มือด้านขวา
ครับ ครับตอนนี้มีบอสามศูนย์เราร่วมบอสีเยอะหลายหน่วย ครับครับ
เดี๋ยวก็ต้องเปลี่ยนแค่นั้นนะ
ครับจุดเกิดเหตุถึง ขอบสาม
มาเบิ่งแม่ ณัฐพงษ์ฟาร์มเร็วๆยาเสพติดเต็มรถเลย อืมอืมเขาออกมา ภาพส่วนหนึ่งไป
ทำไมไม่เก่งวะเพราะเงิน ไปอยู่นั่นว่าเอาเก่งเอาให้
ครับ
อย่าเพิ่งแตะประตูฝั่งคนขับนะครับอย่าเพิ่งแตะนะ อย่าเพิ่งแตะอะไรเพราะว่าเดี๋ยวให้พอถอมาตรวจ
ครับพี่ครับ
แจ้งแจ้งพอถอมาด้วยครับ
ผม
เดี๋ยวไปไปไปเคลียร์คนลงไป ไอ้พี่วัด
คนไม่อยู่แล้วลักษณะนี้คนไม่อยู่แล้ว
อืม
ได้ได้
อ่ามีแบบ แล้วอันนี้มีกี่แถว
ข้างในแล้วคนนอก
เขาว่า ใช่ เขาว่า อ่าตำรวจ
ทั้งในเก๋งทั้ง
ใช่ครับ
ฝาท้ายกระโปรงท้าย
เป็นยาเสพติดทั้งหมดเลย น่าจะ
ให้วิทยาการเก็บ
ครับผมครับ
เออจำนวน
ข้างหลังก็ ข้างหลังก็มีคนเปิด
ได้ถ่าย
พี่ตองพี่ตองพี่ตองไปแล้วครับ พี่ตองถ่ายแล้ว
เอากัน
ยกเลิกยกเลิก อันนี้ตาเลยเนี่ย
เดี๋ยวทีนี้ น้องเตรียมน้ำยา เตรียมน้ำยาก่อน หรือว่าจะอยู่ข้างใต้
อ๋อ
มากี่ครั้งแล้ว
ไปรับมาหลายครั้ง
รับมาหลายครั้งแล้วจนรู้แล้ว
สองแสนแปดหมื่น ไว้สองล้านแปดแสน
อุดรตอนนั้นก็หกล้านเมตร หกล้านยาไออีกประมาณสักสามร้อยกว่าโล
ดูดูตามแพ็กเกจนี่
ไม่น่าจะ
ไม่ไม่น่าจะ